สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับ เจอกันทุกสองทุ่ม พอดีพี่กำลังจะแพ็คของส่งให้พี่ลูกค้าที่ย่านพระรามสองนะครับ เลยขออนุญาตถ่ายวิดีโอตัวจริงให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น CASIO Edifice พลังแสงตัวที่ขายดีที่สุดของร้านแล้วล่ะครับผมทำไมมันขายดีพี่เขาก็ถามผมพี่เหมือนกันนะ คือที่ขายดีพี่ก็ตอบเขาไปว่าหนึ่งคือสีมันสวยไอ้สีดำแดงมันเป็นสียอดนิยมของผู้ชายอยู่แล้วแหละนะมันดูมันแมนหน่อยนะ แล้วก็สองคือมันดูหนาๆนี่ผู้ชายหลายคนก็ชอบนาฬิกาที่แบบตัวเรือนมาดูหนาๆไม่กองแก่งไงตัวนี้ตัวเรือนมาดูหนาๆนิดหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับแกะนิดนึงนะครับเพิ่งแกะกล่องมาเลยครับตั้งเวลาให้พี่เขาเพิ่งเสร็จนะครับเนี่ยนะฮะหน้าปัดจะเป็นสีดำแดงครับเนี่ยตรงเนี้ยดูสันมันดิครับหนาเปิดเลยนะฮะ ไม่บอบบางนะฮะตรงขอบเนี่ยสันมันหนาเปิดคนชอบตัวนาฬิกาตัวเรือนหนาๆเนี่ยน่าจะชอบนะฮะตัวนี้เป็นระบบพลังแสงด้วยนะครับถึงไม่โดนแสงถ้ามีพลังงานสำรองเต็มเนี่ยอยู่ได้สี่เดือนถึงห้าเดือนเอาเลยนะครับ แต่ถ้าคนทำงานแบบโดนแดดโดนแสงบ่อยๆเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะใช้ไปเลยฮะยาวๆนะครับสายก็เป็นลายเนี้ยสายลายมันสวยด้วยนะเนี่ยเออไม่ใช่สายลายกระต้องกระแตงอะไรนะสายมันลายสวยดีนะเนี่ยลายนี้นะเออเห็นไหมที่ป้ายเขียนพลังแสงด้วยนะครับ มีระบบจับเวลาได้ครับแล้วก็บอกวันที่ได้นะครับขนาดตัวเรือนมาตรฐาน สี่สิบสามมิลลิเมตรก็คือสี่เซนนิดๆนะครับผม เป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่งปีครับพร้อมกล่องคู่มือไปประกันศูนย์ครบๆเลยนะครับผมนะยังไงสนใจนะครับรบกวนทักมาในไลน์ข้างบนครับหรือเบอร์โทรก็ได้หรือทำไม่ถูกก็โทรปรึกษาพี่กันละกันนะครับผมอ่านะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องมาตลอดเดี๋ยวรอชมสองทุ่มรอบต่อไปนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับผม